สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ในตอนนี้ผมมีเรื่องของคาวตองกับโรคภูมิแพ้มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากการบอกเล่าของคุณนิด คุณนิดอยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านลองฟังจนจบก่อนเผื่อจะมีอะไรดีๆ คุณนิดเล่าให้ผมฟังว่าเพื่อนสนิทของคุณนิดชื่อคุณตาอายุ 39 ปีเป็นโรคภูมิแพ้ที่ไม่ทราบสาเหตุเป็นมานาน 4 ปีแล้วแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็ปรากฏว่ามีผื่นคันเม็ดใหญ่มากขึ้นตามตัวขึ้นทุกแห่งบวมทั้งหน้าทั้งตัวคันมากจนแทบทนไม่ไหว ไปรักษาหลายที่มากๆเพราะทนไม่ไหวจากอาการคันและก็บวม ได้ยามากินก็ไม่หายไม่ดีขึ้น หมอเปลี่ยนตัวยาที่แรงขึ้นก็ยังไม่หาย ทรมานมากเพราะเป็นเกือบตลอดเวลาไม่อยากไปหาหมออีกเพราะหมอบอกว่ามีแค่ยาบรรเทาอาการ แต่รักษาไม่หาย คุณตาก็เลยตัดสินใจไม่รักษาต่อกับหมอคุณนิดได้แนะนำให้คุณตาทานคาวตองโดยคุณตากินแค่ 1-2 เม็ดต่อวันกินแบบประหยัด กินมา 2 เดือนอาการที่เป็นอยู่ก็ลดลงเรื่อยๆเป็นห่างออกไปเรื่อยๆตั้งใจจะกินให้ครบ 1 ปีถ้าไม่หายก็จะหยุดกิน แต่ที่ผ่านไป 1 ปีอาการที่เป็นอยู่กลับไม่เป็นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวลองหยุดกินคาวตองดูก็ไม่มีอาการอีกปัจจุบันก็ยังกินอยู่อย่างต่อเนื่องแค่วันละ 1 เม็ด ตอนนี้กินมา 2 ปีแล้วก็เลยลองให้ลูกสาวอายุ 5 ขวบกินดูเพราะว่าลูกสาวก็มีอาการเหมือนคุณแม่ตอนนี้ลูกสาวอาการดีขึ้นมากเช่นกันภาพนี้เป็นภาพคุณตาถ่ายรูปกับลูกสาวเธอไลน์มาบอกคุณนิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนี้ว่า เป็นมาทั้งหมด 3 ปีเต็มๆปีที่ 4 ก็ได้มากินคาวตองกินได้ 1 ปีก็หายหายแบบไม่รู้ตัวและตอนที่เป็นนั้นกินยาแก้แพ้ทุกวันก็คุมอาการได้แต่หมดฤทธิ์ยาก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเหมือนเดิมตอนนี้หายได้มา 1 ปีกว่าๆขอบคุณคุณหมออุดมด้วยจ้าที่มอบชีวิตใหม่ให้พี่ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นความรู้สึกจากผู้ป่วยที่หายจากโรคภูมิแพ้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของคุณนิดซึ่ง ดูแล้ว ผิวพรรณดีกว่าตอนที่ผมพบเมื่อ 2 ปีก่อนมาก ท่านผู้ชมครับโรคภูมิแพ้มีความสำคัญมากในโลกนี้อย่างไร เราลองมาดูข้อมูลจากประเทศเยอรมันในเว็บไซต์ NCBI ในชื่อภาพรวมเรื่องภูมิแพ้เขียนไว้เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2563 ว่า 1 ใน 3 คนในเยอรมันป่วยเป็นภูมิแพ้ 20-25% ของเด็กวัยรุ่นในเยอรมันแพ้อากาศเป็นหอบหืดและก็ผื่นแพ้ผิวหนังลักษณะเฉพาะของภูมิแพ้มักจะมีอาการเช่นน้ำมูกไหลไอจามหายใจลำบากผื่นคันผื่นแดง หลอดลมบวมทำให้หายใจขัดมีปัญหาทางเดินอาหาร ส่วนวิธีการรักษาของการแพทย์ทางตรงก็คือ 1. หลีกเลี่ยงสารที่กระตุ้นการแพ้ 2. การให้ยา เช่น ยากินยาฉีดยาพ่นจมูกและก็ยาทา ซึ่งยาทาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาสเตียรอยด์นะครับ 3. กระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยสารเฉพาะ คือกระตุ้นที่ผิวหนังโดยเริ่มที่จำนวนน้อยๆขึ้นไปก่อนตามรูปนี้ ผมขอเสริมเรื่องยาทาสเตียรอยด์สักนิดหนึ่งสำหรับโรคภูมิแพ้ มีเพื่อนผมคนหนึ่ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนใหญ่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ เป็นภูมิแพ้มานาน 2 ปีแล้ว เพื่อนบอกว่าคันทั้งตัว หมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคภูมิแพ้ ให้ยาสเตียรอยด์ทามาตลอดจนต่อมหมวกไตฝ่อ เขาบอกว่าค่า ACTH ลดเหลือ 5 คือจากค่าปกติ 6 ถึง 76 พิโคกรัมต่อมิลลิลิตร ดีที่เพื่อนคนนี้เขากลับตัวมากินคาวตอง ตอนนี้ก็หายดีแล้ว และสัญญาว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้พวกเรา ในบทความนี้เขียนต่ออีกว่า ปัจจุบันยังไม่มีกรณีศึกษาบันทึกไว้ว่า มีสมุนไพรชนิดใดช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ได้ บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2563 ถือว่าเป็นความรู้ใหม่มาก แต่ที่ใหม่กว่านั้นก็คืองานวิจัยคาวตองยังไม่ได้ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติแบบนี้เลย อีกหน่อยเขาก็คงรู้จักกันนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจกรณีศึกษาที่ผมเล่ามาข้างต้น ก็ลองโทรศัพท์ไปคุยกับคุณนิดผู้เล่าเรื่อง ตามเบอร์โทรศัพท์ในแถบข้างบนนี้ดูนะครับ คุณนิดหรืออาจจะเป็นคุณตา คงเล่าประสบการณ์ตรงได้ดีกว่าผม พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ